ครับวันนี้อยู่กันที่ไหนนี่
ที่บึงแก่นนครครับ
ทางนั่งทำอะไรกันครับ
นั่งรอไฟครับ
อ๋อนั่งรอไฟ นี่ก็เป็นบึงแก่นนครนะครับสมัยก่อน เขาก็จะเรียกว่าเป็นบึงบอนนะครับเป็นบึง แรกๆของจังหวัดขอนแก่นเลยนะนี่ ระยะทางรอบๆบึงมาตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะก็น่าจะได้ประมาณอยู่4 กิโลโดยประมาณนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรานั่งรอไฟกันอยู่จริงๆอยากออกไปเที่ยวไกลๆกว่านี้แต่ออกไปไหนไม่ได้ช่วงนี้ก็โควิดระบาด เราก็ได้อยู่แค่ละแวกแถวบ้านนะครับ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวจบโควิดเมื่อไหร่เราจะออกไปเที่ยวให้ไกลที่สุด สุดท้ายฝนตกทริปล่ม โปรเจกต์ถ่ายรูปของเรา เรียบร้อยเลยครับ ต้องมาแอบหลบฝนอยู่ ในห้องน้ำสงสารที่หลบฝนก็ไม่มี2 วันแล้วมานี้ไม่ได้ถ่าย